โคกเจริญได้ลูกนะครับ
รีบไปไหนละแบงค์
กลับกลับดิกลับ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 
ก็บอกอยู่ว่าพักก่อนมึงรีบอีกแล้วอ่ะ
ฝากโทรศัพท์พี่แดมหน่อยนะ
อ่ะง่ายเถอะวะ
แต้มครับ
อะไรอ่ะยืนอะไรอ่ะ
กัปตันปิดใครอ่ะ
ยืนอะไรอ่ะ
8 7 6 5 4 3
เออ
แต้มทางสระโบสถ์นะครับ
แบงค์อย่าเล่นให้ตัวเองเล่นตันเลย วิ่งดิวิ่ง
เวลาเหลืออีก9 นาทีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยจัดการจัดการหน่อยจัดการหน่อย
8 7
เล่นดีดิ มันเล่นเป็นอ่ะ
ด้วยสูงด้วย
แต่โจร
อุ้ย
โอ้โห
8
ใจคอ
เดินลงเติ้ล
ใจคอมึงจะเลแสกหน้าเบอร์30
แต้มทางฝั่งโคกเจริญ
เฮ้ยเห็นปะ เราบุกไม่ได้เขาบุกได้นะ
สกอร์ตอนนี้ห่างกันไม่มากนะครับ
เสีย 1-0นะ
2 คะแนน2 คะแนนนะครับครับผม
เอาเอา
เออ ทำ
ลงไหมครับลูกนี้
โอ้ย
เฮ้ยอ่ะ
แชมป์
เปลี่ยน
แชมป์
ไอ้แจมจับบอลไม่เคยอยู่มือเลยเห็นปะ
ส่งแรงไปนะครับหลุด
เรียกเลยเรียกเลยพอจานเลยเป็นตัวครับ
ออกนอกสนามไปนะครับ
จาน เตรียมตัวครับ
เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัว
เอาหน่อยดิชินตื่นหน่อย
แต้ม
สระโบสถ์เปลี่ยนตัวนะครับ
เว้ยวันนี้ ลงมาเลย ตื่นหน่อยชินตื่นหน่อย
เหลืออีก8 นาทีครับ
ไม่โชว์ไม่คัดโชว์เลย
เอ้ยไม่ได้สองแล้วนะสองรอบไม่ได้แต้มเลยนะ
เฮีย เอ้ย
8 7 6 5
ไม่ได้
4 3
ได้ว่ะ
สวย
ได้ว่ะ
เฮ้ยลงลง เอาให้อยู่นะ พอผาพอ
ถูกครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาครับ
เรานำแค่สองลูกเหรอ
ยากกว่าแบงค์
ใช่เมื่อกี้นำลูกเดียวเอ้าแบงค์ปล่อยไหมอ่ะ แบงค์ปล่อยไหมอ่ะ
เรียบร้อยครับส่ง
แบงค์เหนื่อยเหรอ
โคกเจริญ
ตายห่าแล้วนะ กูหมดแล้วไอ้สัตว์ เชื่อกูหน่อยกูหมดแล้ว
ก็มึงวิ่งอยู่คนเดียวแบงค์มึงไม่พาสบอลน่ะ มึงวิ่งเข้าหาเขาอย่างเดียวมึงดูดิมึงวิ่งเข้าหาเขาอย่างเดียวอ่ะ
ชุดชุดชุด
8 7 6 5
แบงค์นี่จะวิ่งเข้าหาเขา
ฉลาดฉลาดแบงค์จำชุดไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องเล
สกอร์ตอนนี้ทีมซัมเมอร์นำนะครับ 4-1
อ้าว อะไรอะไรอะไร <laughs> หยอกหยอก
เฮ้ยเกือบ
ดี
ช่วยมาหน่อยพาบอลแพ้มาหน่อยพาบอลแพ้มาหน่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แบงค์จำยิงอย่างเดียวแบงค์จำยิงอย่างเดียว ไม่ต้องเลี้ยง
ไม่ต้องรีบ
เหนื่อย เท่าไหร่แล้วเนี่ย
8 8ครับ
ไอ้เชี่ยมเอาเดินออกไปทำไมอ่ะ
ไม่เล่นอะไรเริ่มเลย
เวลาบุกเหลืออีก8 วิครับเวลาบุกเหลือ8
พูดเลย
วินะครับ
ไม่ได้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  เอาโดนขาโดนขา
ตัวครับแปดตัวนะครับ เปลี่ยนตัวครับ
แบงค์หาตำแหน่งแล้วจำชุดไม่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
เหลือเวลาอีก 6 นาที25 วินะครับ
หาตำแหน่งแล้วจำชุด
กี่ทีละ
เหลืออีก6
ไอ้เชี่ย
โดนป่ะโดนป่ะ เล่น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 เขาได้เขาได้ถอยมา
โคกเจริญได้ลูกนะครับ
เขาได้ถอยไปดิถอยไป
อย่าไปติดใจอย่าไปติดใจ ไอ้เชี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สู้กับเบอร์30
ทำไม
ตอนนี้เวลาอยู่ที่6 นาทีครับ
ไอ้เชี่ยเลี้ยงดีด้วย
8
สวย
7 6
โอเคเราได้เราได้เราได้
มาบุกได้ลูกนะครับ
หาให้เพื่อนดูเพื่อนดูดิ
โยนบอลไปไหน
ตอนนี้เวลาในการบุกเหลือ17 วิครับ
กัปตันเข้าในกัปตันเข้าในแทน
อาผาวิ่ง
8 7 6 5 4
ดี
3
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กัน
ไอ้เหี้ยถ้าได้นะ
ไม่ลง
เดี๋ยวให้ผาเล่นแทนตำแหน่งไอ้แบงค์เปลี่ยนแบงค์ออกแป๊บนึงก่อนนะ บอกจานเป็นตัว
ครับเปลี่ยนตัวครับจาน
แบงค์พักก่อนแบงค์
สาวโอเปลี่ยนตัวนะครับ
บอกด้วยบอกด้วยใครแทนแบงค์
30แทนเบอร์6นะครับ
เกมรับไปผายื่นในก่อนเกมรับไปผายื่นใน
เหลือ14วินะครับเหลือ14วิ
อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
ตอนนี้สาวโบได้ลูกนะครับ
กัปตัน เข้าใน การมาแทน เติ้ลออกมารับช่วยมันดี
14 วิหรือเปล่าเนี่ย
เบอร์3เหลือ5นาทีนะครับเวลาในการบุกตอนนี้เหลือ11วินาทีครับ8 7 6 5 4
ได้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 
ฟาว
มาส่งลูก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 
การส่งโลกการส่งโลกไป
มาส่งลูก
พักก่อนเดี๋ยวเคาน์เตอร์สี่
อะไรนะ
บาสเยอะจังเลยนะ
ผาเล่นนอกเล่นช้าไม่ต้องรีบนะมองดู
ส่งเลยส่งเลย อ้าวผาผาผา
ใจเย็นนะ
เฮ้ยอย่าทับกันดิ
เอ้ยอย่าเข้า
เอ้ยนั่น
ไม่ลงครับ
อ่ะอีกหน่อยลูก อะไรวะน่ะ
แย่งนะครับ
อื้อหือ
แล้วเลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
ลอยแล้ว
ไม่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งนี่ลูกอย่างเงี้ยมึงจะวิ่งตามทำไม ค่อยๆเดินมาผาค่อยๆเดินมา กระเติ้ลนะค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ พัดมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
สาวโบทำออกนะครับ
ฟิวเปลี่ยนไอชินนะครับ วิ่งวิ่งไอชินไม่ไหวแล้ว
เรียกด้วยเรียกชื่อด้วยเรียกชิน
เรียกหน่อยนะ
เวลาบุกโคกเจริญเหลือ 13วินะ
กระตุ้นหน่อยนะกระตุ้นหน่อย
จานครับ
ครับ เปลี่ยนตัวครับจานเปลี่ยนตัว
กระตุ้นหน่อยนะฟิวนะอย่ามั่วนะ
สาวโบเปลี่ยนตัวนะครับ
ไม่ไหวแล้วเจอแดด
ฟิลตามที่บอกฟิลตามที่บอก
ผมจำไม่ได้
เวลาบุกเหลือ12วินะครับโคกเจริญ
ฟิวฟิวฟิวฝั่งนู้นฝั่งนู้น
My God
กัปตัน
ดูกับตันดูกับตัน
ดี
ไม่ล นะครับ
จุดโทษ2ลูก จุดโทษ2ลูก
การโดนอะไรมาครับ
เติ้ลเติ้ล เติ้ล จุดโทษจุดโทษ จุดโทษเลย
ผา เติ้ล
จังหวะจังหวะ
วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
ลูกนะอีกลูก
นี่นี่นี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เหลืออีกลูกนะครับ quarter 3เหลือ4 นาทีนะครับ
เพราะว่าผาได้อะ ไม่ต้องรีรอวิ่งกลับไปก่อน
อ่ะ
ก็มาเพราะบอล
กลับ กลับ
เอาดิเอาดิเอาดิโอ
กลับเออ้
ไอ้ฟิวฝั่งไหน
ฟิวไป
เวลาในการบุกเหลืออีก 2 วินะครับ
กับนายกับเบอร์ 30
โอ้โหใต้ห่า
เอาหน่อยลูก อุ้ยโอ้ยดูดิสูงขนาดนั้น
มันเข้าไปมันถึงมันอยู่ใต้ตะข่ายแล้วอะ
เอากันได้
หา
แพงเมืองจีน เอ้า
มาแล้วครับ เขาได้บอลแล้ว
ได้บอลละ
AI
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบพาร์ทแบ็ก
กูถามอะไรสัตว์
ไอ้สัตว์เกือบพาร์ทแบ็ก
ดีได้ยกขา
อีก โอ้โหมันก็กินสองโอ้โห
8 7 6
ขาชุด
5
ชุดแล้วชุด
4 3
รีบาวตัน
2
เอาปักทำไม
เออนานแล้วนี่ ตัน กับตันอือ
เฮ้ยชุดเลย
เข้าอ่ะ
อุ้ยสักลูกค่ะลูก
ชุดเลยชุดเลย
ได้ว่ะ กูเชียร์มึงนะเนี่ย
สามลูกไหมคะ เฮ้ย เบอร์30ไม่ลงหรอไม่ลง เอาหน่อยลูก เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยปีกมึงไม่ต้องสกรีนมากมึงขยับเล่นเองบ้างดิ
ฟิวตัด
8
ตัดสวย
7 6
เอาตัน
ไม่สวยแล้ว ปากไม่สวยแล้ว
ไอ้ผาจ่ายอะไร
เหลือตามต่อโคกเจริญนะครับเอาแอนวะ
แอนวัน
โอ้
ไอ้ผา บอกให้ง่ายๆมึงไม่ได้ไปตัวมันไง
จ่ายง่าย
เก้าฟาวแล้วเหรอ
จะข้ามน้ำหาไป
เก้าฟาวแล้วนะ
quarter 3เหลือ2 นาที 20 วินะครับ
เออ มานี่เลยออกมาเลยไม่ต้องกลัว พอมันวิ่งมาแล้วมันก็วิ่งกลับไงวิ่งไปวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งกลับ
ไปเรียกบอลเรียกบอลเรียกบอล
ๆกันดูคนกัน
เออ
พามาก่อนพามา
ผาไปที่ผา
มึงพากระชากเข้าหามึงสิวะพากระชากเข้าหามึงดิ
ในการบุกเหลือ 12 วินะครับ
โอ้ดูน้องดูน้อง
เฮ้ยมึงลองพาเข้าหาแป้นเขาบ้างดิ
เนาะจะแพ้เอานะเนี่ยมึงเนี่ย
เหลืออีกต้อง
เออฟิลดีฟิลดี
ตามฟิวตาม
ดีฟิลดี จัดไป
เวลาตอนนี้เหลืออีก2 นาทีนะ
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
เล่นดิเล่น
เล่นเลยรออะไรอ่ะ
ช้ากัน
เดี๋ยว
ไอ้ผาขอแต้มนะรอบนี้ต้องได้แต้มนะ
ไม่ใช่มึงนะ ไม่ใช่มึงกูบอกว่าไม่ใช่มึงไง
ขอแต้มไม่ได้ขอให้มึงทำแต้ม
เวลาเหลืออีก 1 นาที30
ขอแต้ม
วินะครับ
30ได้ลูกเนี้ย
เก็บเก็บ
เออไอตัวนี้ได้ rebound เฉยเลย
เวลาสนามเหลือ1 นาที20
ตัวลูกหมา
วินะครับ
เท่าไหร่นะ
ไอ้ชุดหลักลงเลยนะรอบหน้าคอร์สุดท้ายถ้าอยู่นะ
สกอร์ห่างไปไม่มากนะครับตอนนี้
ขอสัก10 แต้มนะห่างอ่ะ
ปิดเกมปิดเกม
เหนื่อยแล้ว
ไว้พักแล้วนะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้ใครจะทำแต้มวะเนี่ยมองไม่ออกเลยว่ะ
7 6
ชุดหน่อยเฮ้ยนับแล้ว
4 3
ชุด
2
มา
ฟึบ
ลงเลยสัก
อ้าวเล่นต่อ
ตีหน่อยฟิลจัดการเอ้ย
50 วิครับเวลาเข้าสนามเหลือ50 วิ
เร็ว
เออ
อีกแล้ว
ครับ เบอร์24
ฟิลมันน่ารัก
เฮ้ยเราได้บอลเราได้บอลเราได้บอล
เวลานอกครับ
ฟิลมันน่ารักอ่ะ
มานี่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 
เจริญขอเวลานอกครับ
มานี่มานี่มานี่
ไอ้เหี้ยหมูพิยานมึงหลุดร่องรอยหมดแล้วตอนนี้
เหลือเวลา49 วิ
พอมัน
ทั้งหมด quarter ที่ 3แล้ว 1
ดีแล้วกูเต้มันจบสกอร์ไม่ได้
ขาที่ 40ไม่ได้ไงก็มึงไม่เข้า
นาทีครับ สกอร์ตอนนี้นะครับ
มึงวิ่งกันมั่วหมดเลย
สระโบสถ์นำโคกเจริญอยู่ 2 แต้ม
กินน้ำลูกกินน้ำ
หาที่อะไรมายืนสกรีนที่3-4 คน พอจังหวะสกรีนพวกมึงก็ไม่ดันเข้าไป
สกรีนฝั่งซ้ายเราก็ไปฝั่งซ้ายสิเพื่อนสกรีนฝั่งนี้มึงวิ่งไปทางนู้น สกรีนมีประโยชน์อะไรเรา
พอสกรีนมึงไม่ไป ก็มีค่าเท่าเดิมมึงก็ยังยืนเคาะอยู่ที่เดิมอ่ะ ไอ้ไหม
สกรีนแล้วไปเห็นสกรีนแล้วไปสกรีนกันหน่อยไปล้มดิ
อ่ะขอก่อนหมดเวลา2 แต้มเด้อ
อีกกี่นาทีพี่ดอก
39 วิ
โคกเจริญเข้าสนามแล้วครับ
เราได้บุกเราได้บุก บุกฝั่งนี้
เมื่อกี้มึงชูดฝั่งไหนเล่า
บุกฝั่งนี้
โคกเจริญกันนะครับ
จัดเลยเนี่ยจังหวะนี้จัดเลย
ส่งเลย
เจริญครับ
จังหวะนี้จัดเลย
เดี๋ยวมึงขอเวลานอกยังไม่จบ quarter
สระโบสถ์บุกนะครับ
ตานเราบุกเราอยู่ด้านหน้าเขาสิ เราบุกอยู่
สองแต้มไหม
เราบุกอยู่อะ
โอ้ยกัปตัน เอาหน่อยกัปตันเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ย
เออ
โอ้ครับตีใหม่นะครับ
กัปตันโอ้ ย
จะมีลูกหรือเปล่า
ตายตายตาย ไอ้กัปตันโดนลุมว่ะ
ดี
วิ่งดิวิ่งดิ ฉกดิ
เหลือ10 วินะครับ
อย่านะลูก
8
อย่านะลูก
ไอ้ตัวเล็กตบ เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
ดู 30เรากับ30เขาดิ
10 9
เบอร์ 30อ่ะ
8 7 6
เฮ้ย
5
จับดิเอา
4 3 2 1
ฟัง
หมดเวลา
พี่เดียวดูเบอร์30เรากับ